ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่แฟนๆกีฬานี่ตั้งตารอคอยมากๆเลยนะคะสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยค่ะ ที่เดี๋ยวจะมีโปรแกรมลงแข่งขัน Nations League นะคะ ซึ่ง 3 พันธมิตรนี่ได้ร่วมถ่ายทอดสดนะคะ ตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายเราจะได้ดูกันเต็มๆ 60 แมตช์นะคะ เดี๋ยวจะประเดิมการถ่ายทอดสดวันแรกก็คือวันที่ 14 พฤษภาคมนี้เลยค่ะ
ครับ
ก็เป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 และเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ ได้ร่วมกันแถลงข่าวการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกหรือว่า VNL นะคะมหกรรมศึกลูกยางระดับโลกจากวอลเลย์บอลเวิลด์นะคะส่งตรงความสนุกแบบ Exclusive ค่ะให้กับแฟนกีฬาชาวไทยได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะคะ แล้วก็จะร่วมกันใช้แฮชแท็กด้วย ก็คือตบลั่นจอที่ 7HD นั่นเองนะคะ ซึ่งได้รับสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันทุกแพลตฟอร์มค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 นี้เลยค่ะ โดยมีบุคลากรสำคัญในวงการลูกยางนะคะ เข้าร่วมการแถลงข่าวคึกคักค่ะนี่ที่เห็นก็จะเป็นเหล่าทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวทั้งหลายนะคะแล้ว
ฮะ โอ้มากันทั่วหน้าครบถ้วนเลยนะครับ
ถูกต้องนะคะรวมถึงชุดใหม่ที่จะใส่
อืม
ใน การแข่งขันในปี 2024 ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนายสมพรใช้บางอย่างค่ะ นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย มีโค้ชยะค่ะ โค้ชคนใหม่นะคะณัฐพลศรีสมุทรนาคค่ะ หัวหน้าผู้ฝึกสอน แล้วก็มีวิลาวันอภิญญาพงศ์นะคะ โค้ชกิฟต์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนค่ะ รวมถึง 15 นักตบสาวทีมชาติไทยชุดปัจจุบันนำโดยกัปตันทีมคนใหม่ในครั้งนี้นะคะ ก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้งค่ะ
เป็นกัปตันทีมแล้วนะฮะ
ถูกต้องนะคะ ก็สาเหตุที่ได้รับเลือกนี่เขาบอกว่าแนนเนี่ยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้ดีมีความมุ่งมั่นด้วย
ครับ
นะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กัปตันทีมคนใหม่ด้วย แล้วก็ยังมีกัปตันทีมคนเก่าด้วยค่ะ ก็คือปิยนุชแป้นน้อยค่ะ มีชัชชุออนโมกศรีมีพรพันธ์เกิดปราดเป็นต้นนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่ก็คือน้องใหม่นะคะ น้องยูฟ่านะคะ
อืม
ก็นอกจากนี้นะคะยังได้เปิดตัวทีมผู้บรรยายด้วย ก็จะมีบุษบาลจันทรารักศรีนะคะ อดีตลิเบโรคนแรกทีมชาติไทย มีนันทการเพชรพลายค่ะ อดีตบีหลังทีมชาติไทย รวมถึงวรุษวิเศษสิงห์อดีตเซตเตอร์ทีมชาติไทย มีทีมชาติมาเป็นนักพากย์ด้วยนะคะ รับประกันเลยว่าดูแล้วได้ความรู้ได้ความสนุกอย่างแน่นอน
คือกติกาเนี่ยไม่ผิดแน่ๆนะฮะ
<laughs> นะคะสำหรับการแข่งขัน Nations League นะคะ รอบเก็บคะแนนรวมทั้งหมด 6 สนามด้วยกัน สัปดาห์แรกนี่จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤษภาคมที่ตุรกีแล้วก็ที่บราซิลค่ะ สัปดาห์ที่ 2 วันที่ 28 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายนที่สหรัฐอเมริกาและที่มาเก๊า จากนั้นสัปดาห์ที่ 3 ค่ะวันที่ 11 ถึง 16 มิถุนายนที่ญี่ปุ่นและฮ่องกงค่ะ รวมถึงรอบชิงชนะเลิศอันนี้พลาดไม่ได้เป็นอันขาดนะคะ จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 มิถุนายนที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากประเทศไทยเราจะได้เป็นเจ้าภาพในรอบ final นะคะ
ครับ
โดยทีมสาวไทยจะประเดิมเกมแรกพบกับสหรัฐอเมริกาค่ะ ในคืนวันที่ 15 พฤษภาคมดึกหน่อย 3:30 30 นาที แต่เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลเนี่ย
อืม
ตั้งตารอแน่นอนถึงจะดึกก็ตาม
เหมือนสมัยแบบดูบอลโลกที่บราซิลอ่ะ
ค่ะ
ต้องตื่นมาดูกลางดึกนะฮะร่วมชมร่วมเชียร์ด้วยกันนะครับ
อืม ถูกต้องค่ะ